สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถSuzuki Swift นะครับ ก็คันนี้นะฮะติดตั้งตัวจอนะครับ เป็นจอแบบ Android นะครับ ขนาด 10.2 นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ Mirror Link ทั้ง iPhone นะครับ หรือว่า Android เนี่ยแบบไร้สายได้เลย เพราะตัวจอเนี่ยมีการ build เอาระบบ Mirror เนี่ยเข้าไปแล้ว แล้วก็การใช้งานเป็นแบบ two way ด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเล่น DVD ได้ ได้ตัวจอที่เป็น Android โหลดแอปพลิเคชัน ใช้ Google Map ออนไลน์ได้หมดนะครับ เข้า Facebook YouTube ได้หมด แล้วก็สามารถที่จะอ่านไฟล์หนังผ่าน external hard disk นะครับ แล้วถอดไฟล์เสียงที่เป็นพวก 5.1 ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวจอกันดีกว่าว่าพอติดตั้งลงในรถSuzuki Swift นะครับ แล้วออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวจอนะครับก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นขนาด 10.2 นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถใส่แผ่น DVD ด้านหลังได้นะครับ โดยการพับตัวจอลงมานะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมี DVD นะฮะ ช่องใส่ DVD แล้วก็เสียบ USB ได้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้สามารถเสียบ USB ได้ 1 ช่องนะครับ ก็มีช่องใส่การ์ด GPS นะครับ แล้วก็ช่องใส่ SD card ต่างๆ ตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ คันนี้ปกติเนี่ย USB อยู่ในเก๊ะหนึ่งเส้น แต่คันนี้ผมจะใช้คือทำให้มันใช้กับ USB เดิมของตัวรถของ Suzuki Swift ได้ด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะเสียบช่องเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็เล่นเพลงนะครับ หนังผ่าน USB เดิมได้เลย นะฮะเป็นไงครับ background ตัวจอภาพคมชัดมากครับ บอกเลยภาพคมชัดสุดๆ ตัวนี้หน้าจอ 10.2 มีปลาว่ายน้ำให้ด้วยนะฮะ ส่วนพวกแอปพวกต่างๆ พวกนี้ฮะเราแตะเห็นไหมฮะ มันก็จะเคลื่อนไหวนะฮะ ตอนผมแตะในโปรแกรมเล่นเพลง แต่ว่า background ผมก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ตัวนี้เสียงดีครับ
We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts.
ข้อดีเนี่ยคือคุณลูกค้าสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ที่มันเป็นแอปที่เล่นเพลงพวกนี้ให้คุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นกว่าจอทั่วไปแน่นอนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ กด back ออกมานะครับ ก็จะมีในส่วนของวิดีโอ นะครับ ตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะเล่นพวกไฟล์หนังนะครับต่างๆได้เลยนะครับ นะฮะเล่นเป็น USB นะครับ1080 นะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเล่นหนังพวก MKV นะครับ แบบ1080ได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ภาพจะคมชัดมาก นะครับ การออกก็กดแตะที่หน้าจอได้นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็กด back ซ้ายมุมขวาบนออกมาได้เลย ส่วน DVD เนี่ยผมใส่ไปแล้ว กดที่ DVD ได้เลย นะครับ อันนี้เล่นแผ่นก็คมชัดครับ ผมบอกได้เลยว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราเล่นแผ่นมันไม่ชัด ถ้าเป็นจอทั่วไปเนี่ย แต่จอตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเล่นแผ่นแล้วชัดแน่นอนครับ คมชัดน่าดูเลย เห็นไหมฮะ อันนี้คือการเล่นแผ่นจากแผ่น DVD นะครับตอนนี้มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยยังใช้งานได้ตามปกตินะครับถามว่าบังแอร์ไหมผมไม่รู้สึกว่ามันบังแอร์นะ
Victory.
ถ้านั่งในมุมมอง ของรถจริงๆเนี่ย
The evil Jet and his Anakandroi worshippers were banished to the cursed realm.
ถ้าเรานั่งแล้วเนี่ย มันไม่ได้บัง แอร์เลยนะครับแต่ ถ้า ในมุมของการถ่ายเนี่ยเราถ่ายให้มันขนานกับตัวจอเนี่ย
But someone or something made it through.
มันจะรู้สึกว่าเหมือนบังแอร์แต่จริงๆไม่ได้บังนะครับผมบอกได้เลย
Now, this ghost from the past seeks to curse all of Ninjago, but he needs a vessel for his evil plans.
อันนี้คือการเล่นแผ่น DVD ครับผม
How are we supposed to fight a
เดี๋ยวเรากดออกมาก่อนนะครับ ครับในส่วนของตัว วิทยุ นะครับก็สามารถเล่นวิทยุ แบบเดิมได้นะครับโดยการลาก เห็นไหมฮะ ลากแล้วก็เลือกช่องได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ถ้าเมมก็แตะค้างไว้นะครับมันก็จะเมมคลื่นที่เราต้องการ นะครับแค่นั้นเองแล้วกด back ออกตรงส่วนนี้ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับภาพก็จะตัด ไปที่กล้องมองหลัง ปกติเลยถ้ารถมีกล้องก็ใช้งานได้ปกตินะครับ บลูทูธ ตัวนี้ connect อยู่แล้ว connect กับมือถือผมอยู่นะครับแค่นั้นเองนะครับก็ยังใช้งานได้ตามปกติโทรเข้าโทรออกได้นะครับตรงส่วนนี้ถัดมาเนี่ยถ้าผมรูดมาเงี้ยเห็นไหมฮะมันลื่นมาก ก็เป็นแอปที่ผมลากที่ผมใช้งานบ่อยๆนะครับ ส่วนแอปที่ผมลงอยู่ในนี้เห็นไหมฮะ นี่คือแอปที่ผมลงไว้ คุณลูกค้าสามารถที่จะกดค้างไว้แล้วก็ลากมาวางได้ เห็นไหมฮะอะไรที่เราใช้งานบ่อยๆอีเมลใช้ไหม ลากออกมา เห็นไหมฮะ ไม่ใช้อ่ะลบ นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็ลบมันออกไปนะครับ ส่วนแอปอีกแอปหนึ่งก็คือตัว Easy Connect ตัวนี้ Connect กับมือถือผมไว้นะครับเป็นแบบ two way นะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ถ้ามองกันจะชัดก็คือมือถือผมอยู่อย่างนี้ นะครับ สามารถที่จะแตะ เห็นไหมฮะ เลือกได้ว่าผมจะเล่นอะไรนะครับถ้ามีหนังผมก็เปิดหนังได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามือถือเรามีหนังอยู่แล้วเราก็เล่นได้ ตรงส่วนนี้เห็นไหมฮะ นี่คือข้อดีของจอรุ่นนี้ที่มีระบบAirPlay ที่เป็นแบบ two way นะครับก็คือเราสามารถที่จะ connect กับมือถือแล้วก็สั่งงานมือถือ ที่หน้าจอรถยนต์ได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ นี่ฮะกด back ออกไป นะฮะ มีลูกค้าโทรเข้ามาไม่เป็นไรครับผม ผมออกไปเมนูฟังก์ชันการถัดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ AV in อันนี้จะเข้าเป็น
เสียใจด้วยนิกฉันให้คุณไปไม่ได้
ดิจิตอลทีวีนะครับ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนทั่วไปครับ ใช้รีโมทนะครับในการ control นะครับคือการเปลี่ยนช่องต่างๆแค่นั้นเองนะฮะ
ตาย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนนิก
ก็มีรีโมทเปลี่ยนช่อง นะครับ
อนาคตยัง
กด back ออกมาก็เป็นแผนที่ตรงส่วนนี้ลูกค้าสามารถที่ใช้แผนที่ออนไลน์พวก Google ก็ได้นะครับเราก็ต้อง connect เข้าไปก่อนนะครับ เหมือนเน็ตผมจะไม่ค่อยวิ่งตรงส่วนนี้ การใช้ตำแหน่ง ครับผม มาแล้วครับ เนี่ยฮะตอนนี้ก็เราอยู่ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่นะครับมันก็จับพิกัดได้ถ้าเราจะไปไหนเราก็สามารถที่จะ search ใช้งาน Google Map ได้เลย ส่วนในตัวเครื่องเนี่ย ถ้าติดตั้งกับผมเนี่ยผมจะมีแผนที่นำทางลงในตัวเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แผนที่นำทางหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นตัวแผนที่นำทางสายจิก นะครับอันนี้ก็จับพิกัดได้เรียบร้อยแล้วนะฮะการใช้งานไม่ยากครับการใช้งานเดี๋ยวก็จะสอนการใช้งานให้ทีหนึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ถือว่าความละเอียดเนี่ยละเอียดแน่นอนนะครับ การใช้งานพวกการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือใหญ่ใช้งานง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ จับพิกัดเรียบร้อยนะครับตัวนี้ใช้งานได้รวดเร็วฮะถือว่าเป็นอีกออฟไลน์เป็นแบบออฟไลน์ตัวหนึ่งที่ ลูกค้าให้ความนิยมนะครับ ในการใช้งานนะครับต้องการออกก็ออกนะครับ แค่นี้เองนะครับในส่วนของ MX Player เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดูหนังนะครับ แอปดูหนังอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับเล่นพวก Full HD ได้นะครับ นะครับรูดปรับแสงเห็นไหมฮะ รูด volume เห็นไหมฮะฝั่งนี้เป็นปรับแสงเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ปรับแสงเห็นไหมฮะฝั่งนี้เป็น volume นะครับแตะแล้วกรอได้เลย นะฮะ นี่ครับลูกค้าสามารถที่จะเอาหนังนะครับใส่ external hard disk หรือว่า USB ทำไดสัก64 กิก 128 กิกมาเสียบ ใส่หนังแล้วก็ดูได้เลยนะครับหรือว่าจะดูออนไลน์ผ่าน YouTube เพียงแค่ต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเราก็เปิด Hotspot แชร์ Hotspot ของตัวมือถือให้เขาแค่นั้นเองนะครับเราก็สามารถที่จะ ให้ตัวรถเนี่ย ออนไลน์ได้เลยนะครับการตั้งค่านะครับการตั้งค่ากดเข้าการตั้งค่านะครับแล้วก็จะมีเปิด Wi-Fi แล้วก็จะมีส่วนของตัว Wi-Fi อย่างมือถือเนี่ยผมก็แชร์ Hotspot ให้เป็น Android AP เห็นไหมครับ ก็สามารถจับ Wi-Fi ได้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจอนะครับที่ ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าตัวจอเนี่ยมันเป็นระบบ Android แล้ว เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจอรถยนต์ผมมองว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ Android ทั้งหมด เพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในส่วนของออฟไลน์ออนไลน์แล้วรองรับ การเล่นหนังนะครับที่ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งแปลงไฟล์ให้มันยุ่งยากนะครับ ผมมองว่า ในอนาคตเนี่ยแผ่น DVD เราก็แทบจะไม่ได้ใช้ละ การใช้งานในส่วนของแผ่น CD ก็เริ่มน้อยลงนะฮะชีวิตออนไลน์หรือการโหลดไฟล์ต่างๆ ก็จะเข้ามาแทนที่ในพวกแผ่นพวกนี้ละไฟล์คุณภาพสูงๆก็จะมา ใช้งานในรถนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับตัวจอแบบนี้ครับติดตั้งในรถของท่านนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับ ศรีนครินทร์นะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ ผมย้ำเลยนะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับสำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมคุณตั้มนะครับ แล้วก็คุณฝ้ายนะฮะแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ประจำอยู่นี่ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับ ในการใช้งานจอ Android นะครับหลังที่ตั้งเสร็จเราจะมีการ training ลูกค้าหรือการสอนการใช้งานให้อย่างละเอียดนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ใช้มือถือที่เป็นระบบ Android อยู่แล้วเนี่ยผมมองว่า มันง่ายมากเลยครับ เหมือนใช้มือถือเครื่องหนึ่งแต่แค่มาเล่น DVD มีบลูทูธแล้วก็sync กับมือถือเราได้ไปอีก step หนึ่งละนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าคงฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ